โอเคครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ กับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ แต่วันนี้เราก็จะไปเล่น ด่านอะไรกันดี แป๊บโอเค โอ้มาตอนนี้ทอน้อยมาก 78ก็ โอ้ย ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ ที่ได้ชมคลิปของผมนะฮะ โอเคครับเราก็จะไปเล่นกัน
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
งั้นเล่นด่านอะไรนะ 7/3 กันนะครับ เชฟไปเลย เดี๋ยวเขาเข้าไหมไม่กลัว นี่แพนด้าเอาเฮ้ยเขาออกกันไปหมดแล้ว โอเค ก็ไปกันนะครับ ผมเป็นหมาป่านี่หมาป่า 43 แคนอะไรไม่รู้
ทำให้เต็มที่นะฉันจะเอาใจช่วย
อยู่กับเพื่อนผมอะ ทะลุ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  มันผมเวลาภาพเมื่อกี้ขึ้นมาผมก็จะถ่ายรูปตลอดเลยนะ โอเคแป๊บนึงมีเสียงรบกวนครับเบาเสียงนะฮะ อย่า เจอแล้วเจอแล้วมา กี่ตัววะเนี่ย 5โอ้จะดองแบล ไอจุงเบย ดาดองเบย ว่าเป็นสูตรของผมนะผมไม่รู้ว่าใครเขาเล่นยังไงแต่ถ้าเป็นผมนะครับผมจะฆ่าตัวนี้ ไอ้ควีน มันได้นี่อะไรวะของแพงไงขายได้ราคาเยอะ จบ เอาเฮ้ยดอง <gasps> ชิบหายเบย เราก็มาดู กรรมของตุ่นตัวนี้กันนะครับว่าเขาจะเอาชนะกันได้ไหม คงได้ครับโอ้โหเขาเรียกกันพวกอะไร ตัวช่วยเขาได้เยอะเขาเรียกอะไรนะบอทปะ หรืออะไรวะ ไม่รู้ว่าโอ้โหปืนมันนี่สุดยอดนะ ปืนกับไอ้หุ่นยนต์เนี่ย สุดยอดจริง ผมว่า มันแบบยิงแรงเจ๋งมาก ผมโคตรชอบเลยผมอะไรอะ ผมเคยเล่นตุ่นอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ว่าผมเล่นแล้วมันไม่เกิดอะไม่เหมือนหมาเนี่ยผมเล่นได้อะ อย่างไบซันเงี้ยเล่นแล้วก็ไม่เกิด โอ้ตุนอย่าดองตุน อย่าฮ่าฮ่า เนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเลือดป้อมเหลือเท่าไหร่ ต้องรอดูอย่างเดียว อ้าวตุนออกครับโอ้โห มาตกภาระที่ผมอีกแล้วไม่เป็นไรเราได้ของน่านของดีด้วย นี่ครับ Queen Spearhead เนี่ยโอ้โหขายได้แพงดี ผมชอบอยู่ โอเคไป โอเคไป รอบหนึ่งผมต้องเล่นให้ชนะให้ก่อน มันยากมาก
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
แต่ไม่ว่าผมก็อาจจะเล่นให้เร็วอัพเลย fuck คนหนึ่งนะครับ เกมนี้ผมว่ามันดีนะไม่เหมือนไอ้ Tales Runner Tales Runner โดนเตะแล้วเข้าใหม่ไม่ได้ แย่ แต่นี่มันก็ไม่ค่อยดีนะมันสุ่มเอ้ยไม่ใช่มันเชิญไม่ได้ปะเกมนี้ไม่แน่ใจ เชิญได้เปล่า ผมว่าน่าจะเชิญได้นะ ใช่ปะ
ขอให้สนุกนะ
วันนี้แล้วกันเดี๋ยว part ต่อไปใครอยากให้ผมเล่นด่านไหนก็ เขียนมาข้างล่างโอเคนะครับ โหกาเวล55มีสิทธิ์ชนะนะอุ้ย กายังเซียนอ่ะ โอ้หมาตัวนี้เติมชัวร์ ไม่เติมไม่ได้ขนาดนี้ แอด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  แอดแม่งเลย ผมไม่แอดไม่จะเทสฟักเลย เฟรน โอเคไป เล่นป้อมครับ ผมเปิดด้วยเฟโรสไตล์ เอ้ยเชื่อ เพราะเฟโรสไตล์มันแค่ต้อง ดูเฉยๆว่า HP มันเท่าไหร่มันไม่เสีย HP ไง เปิดได้ง่ายนะ แล้วทางนี้ยา โอ้ยเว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 ้ย เว้ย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 เอ้ยดับเบิลอาร์ดับเบิลอาร์ว้า เว้ย อุ้ยอุ้ย ดองแดงว้า อะ เออดองหมดเบย ฮะ มันจบเร็วขนาดนี้ ไม่ โอ้ย มันไม่ขึ้นเลย เล่นนานมาก ดูดิครับ แท็กนี่พุ่ง ทอนิดทอกระแมะเดี๋ยว เอจียังเยอะกว่าเลยอะโอ้โห
อ้าว มาพอดี ช่วงนี้งานที่กิวเยอะเลยล่ะ
ว้า เราก็รอคนเข้ามา
แล้วมาใหม่นะ
ผมเปลี่ยนเท้าก่อนเท้านี้คนน้อยหาเล่นยาก หรือมันไม่เกี่ยวผมไม่แน่ใจแต่ คนเยอะมันช่วยอันนี้ได้ไงมันช่วยทำภารกิจอะไรพวกนี้ได้ปะ อุ้ย fuck โอเคเรียบร้อย
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ไงวันนี้ทำอะไรดีล่ะ โอเคมา yeah
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง
นั่นครับนี่คือคอนเซปต์ในการเล่นด่านนี้นะครับมันต้องมี
ขอให้สนุกนะ
หมาพารา ตายยาหมาพาราตายยา ไบซัน กาดิเอเตอร์ ป่ะที่อันติมันท่าหมุนนะ ที่อันติมันท่าโจมตีพลังโจมตี แล้วก็ลิงดิน แค่นี้เลยครับ คุณสามารถชนะได้เลย Fuck คน บึมบึมบึม Fuck you. Oh, fuck you. นี่แหละเอาแล้วไป เฮ้ยคุยมาคุยมา ไฟมันเลยไฟ What the fuck ควีนเหรอ ควีนไม่เจ๋งควีนไม่เจ๋ง โอ้ย จะต้องแล้วต้องแล้วโอ้ต้อง เลย เพื่อใบสันเตอร์ เออจุดเวลอัพได้ไง ไม่ บึ้มมันบึ้มป้อม พลังฟ้าเลย มันไม่โหดนะมีเสีย หาความบึ้มแล้วเข้ามันเลยเข้ามันเลยไฟมันเลยไฟมัน เรามารออะไรนะเราไม่ออกเพราะ เรารอเอาของนะครับโอ้โห เรือเลย เราก็รอของนะ อันนี้ก็ไม่ชนะหรอกพอถึงตายอันเนี้ย อ้าวเฮ้ยตุนออก มาแย่งของกันไปซะ เฮ เล เฮ ตุงเฮตุงเฮ โอ้ นี่แหละเท้าศูนย์คนเยอะ เยอะจุงเบย มา โอเคก็มาเข้ามาตรงนี้นะครับ
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
เราดูแอเรียเลย อ้าวเฮ้ย ไม่มีเขาไม่คนกูถอย เย้อ่ะเฮ้ยโดนเตะเฉยเบย สร้างแม่ง โอเคนะครับ โอเคแล้วก็จะมาเล่นด่านนี้กัน
ขอให้สนุกนะ
รอบที่ 3และรอบที่4ก็ไม่รู้นะครับโอ้โห ไม่ลืมกดถ่ายรูป มอย อุ้ย ไอ้จุงเบย กลับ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  ลด75เองอะไรวะ แม่ง ว้าย ควีนควีนเหรอ เออควีนนี่เจ๋งเหรอ ควีน เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอควีนเจ๋งเจ๋งใช้ได้ใช้ได้ โอ้ ตายพยายามยัดอันตีใส่มันนะ จุงเบย จุงเบยจุงเบยจุงเบย วะ เอ๊ะกระดองแดง เลือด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  อึ ฮึ โอ้ย อยากตัวคนเดียว ดอง โอ้โห มันโหดจุงเบยเย่ยังได้ของโหดพี่ เฮ้ยทำไมมันโหดจุงเบย ซื้อมันไม่ได้เบย
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
65เย้ เฮ้ยมันเริ่มเลยอ่ะ ชิบหงแล้วมาให้
ขอให้สนุกนะ
มัน advance ด้วยเหรอ65เฮ้ย advance ชิบหายแล้ว advance อันนี้ผมใครถามผมใช้อะไรอัดผมใช้แฟบอัดนะครับแฟบ อะไรวะ แต่ว่าแฟบแฟบ แต่แฟบบางคนก็ไปโหลดมาแบบ แบบที่มันฟรีแบบไม่เต็มครับมันก็อัดได้ประมาณ28วิป่ะที่ผมเคยโหลดมานะ แต่นี้ผมไปโหลดมาแบบแคร็ก เลยได้แบบเต็มมาเลยอัดได้ตลอดเลย เราก็รอมันไฟกับควีนนะ ว่าจะดองเบล เราต้องช่วยมัน มันช่วยมันช่วยมัน เว้ยจุงเบย ใช่ครับนี่ ไม่ใช่อะไรมันเรียกอะไรนะเบ็ดสองคู่โอ้อย่างเท่เมื่อกี้ ต่อ ดักเอ็นด้วย นี่มันท่าเจาะเกาะ ที่จำได้ เว้ย ไอจุงเบย ไอจุงเบย ชึบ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  โอเคมาแล้วไอจุงเบย แวก ดื่มสักครึก จุงเบย ไม่โดนอีกโอ้ย หาย แม่มันเฟลบ่อยจุงเบย เราจะอัพแล้วนี่วะเฮ้ยลืมดูเลย เดี๋ยวเราจะอัพแล้วเราจะอัพแล้วเย้ เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่ เฮ้ย ใช่เหรอเราจะอัพแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะดูก่อน เฮ้ยเราจะอัพแล้ว เจ๋ง มาต่อเลย
สวัสดี พอมีเวลาช่วยงานที่กิลด์บ้างไหม
ไม่มีครับ เราเล่น โอเค เจ๋งได้แมวขอแมวขอแมวอะไร ขอแมวไอ้ลักกี้นะ ขอร้องแมวลักกี้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ นักพนันเปล่าวะ
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง ขอให้สนุกนะ
จะบอกให้นะครับแมว lucky ที่อัพ luck เยอะๆกับแมว assassin นะฮะแมว assassin ที่อัพทองเยอะ แมว lucky มีโอกาสชนะมากกว่า assassin สูงเลยนะครับ แมวอะไร โอ้แมว assassin จะบ้าตาย ไม่เป็นไร ไปต่อไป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 โอ้ยอย่างเท่วิ่ง หน้ากากนี่มันใส่หน้ากากโบดาอีกอันหนึ่งก็จะโหดกว่านี้นะ เย้ระวับ พอ ดู ทำไมอ๋อไม่ลงสองนะฮะ เอ้ยทำไมเดี๋ยวก่อน
วันที่ 5 พฤศจิกายน ทั่วประเทศ แล้วก็ เรา ก็ มาก่อนทำงาน
แล้วถ้าเกิด ว่า
ก็ เนี่ยนะ เนี่ยเขาจะเอามาทำภาคใต้เมื่อวาน แต่
เออดองเลย
พฤศจิกา
นี่ก็เราก็มาดูแมวกันนะครับโดนผึ้ง กี่ตัวนะฮะ มันตี
พอเริ่มพฤศจิ
ก็ดองไปแล้วเรียบร้อย
กาเนี่ยก็เรียกว่าเขารื้อโรงงานทั้งหมดทุกชิ้นส่วนนะ
แต่ยังเอานะฮะเพราะตังเราน้อย
มาประกอบใหม่
แล้วก็ได้เวลาไปขายของกัน
เนี่ยตอนนี้มันมีคลิปประกอบ 15 พฤศจิกา
จึ๊บจึ๊บโอเคไป
ทำไมอ้อยมันปลูกได้เป็นฤดูข้าวนี่ต่างหาก
ใช่
ต้องไม่ใช่ฤดูฝน
สินค้าคุณภาพเยี่ยมจากแรงกายเลือกชมไล่เลย
มันก็มีไปได้ ทำได้
แล้วอ้อยเนี่ยเวลาปลูกต้องรดน้ำไหม
อันนี้ได้ของแพงๆนะฮะ
เขาทำเป็นฟาร์มเขามีสปริงเกอร์นะ ถ้าทำเป็นฟาร์มเนี่ยกรมชลประทานคิดถึงเนี่ย สมัยก่อนเขา ทำยถากรรมไปแล้วเขาให้กองยาวกองใหญ่กองอะไรเงี้ยใส่ยถากรรม
โชคดีนะ ขอให้รวยๆนะ
นะฮะ
สมัยก่อนฟาร์มเนี่ยมาจากโปรตุเกสมาจากอีสานทั้งหมด
4,000 แล้ว จาก0 บาทมี 4,000
พอกรมพันเนี่ยก็ เมื่อ ปีแล้วมันก็เกี่ยวข้าว
ไม่ต้องใช้คน
ตู้ไปรษณีย์แถวนี้อยู่ไหนเนี่ยโอ้ย
ถ้ารถเนี่ยไม่ต้องนะ
อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้เย้โอเค
แต่ว่า เมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะ
ใบเจ้านี้จะกระตาย นี่ฮะใบเจ้านี่โอเค
อ้อยมันออก เคี่ยวหน่อยก็ไปปั่น
พ่อรู้นะพ่อนึกว่าเสร็จปุ๊บ ปุ๊บออกมาเป็นน้ำตาลทรายขาวเลยนี่
ของใครวะ
ครับ
ไอ้น้ำตาลทรายขาวก็ได้แต่มันช้าไงน้ำตาลทรายขาวถ้าน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันไม่ผ่านการเคี่ยวไง
ของตัวอะไรอ่ะ
ก็แค่เคี่ยวหนึ่ง step หนึ่งให้ตกผลึก
เลยไม่ต้อง
แล้วก็เอาแยกโมลาร์กับตัวน้ำตาลออกมาแล้วปั่นให้แห้งแล้วก็กลายเป็นน้ำตาลทรายแดง
มงกุฎจิ๋วสีแดงของแวมไพร์เก็บไว้สำรองไว้ดื่มยามหิว
คือต้องปั่น
มันของตัวอะไรฟ้า
คือไม่ตามบ้านนอกนะที่พ่อทำคือหีบ
ตัวของเพนกวิน
หีบ เสร็จแล้วพ่อก็มาต้มเอาเศษใบอ้อยอะไรพวกเนี้ยมาต้มใส่กระทะใบใหญ่ๆจนกระทั่ง
เก็บไปดีกว่า เฮ้ยลองไปขายดูดิราคาเท่าไหร่
งวดแล้วก็หยุด
เอียดไปขาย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 
แค่เนี้ย แล้วก็เอามาตักหยอดใส่ ครีม ไม่เห็นต้องทำให้ยุ่งยาก
ไอ้นั่นคือมันเป็นน้ำตาล ผสมน้ำตาลอ้อย
สินค้าคุณภาพเยี่ยมจากแรงกายเลือกชมไล่เลย
น้ำตาล แต่นี่ไม่ใช่ พอไปต้มปุ๊บ
210 ขายไป
มันจะ
เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
แล้วมาใหม่นะจ๊ะ
แล้วมาใหม่นะจ๊ะ
ตกผลึก
โอเค เล่นตาเดียวดีกว่า
น้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง
ไม่ได้ให้มันรู้กันไป
หมายถึงว่าพอมันเย็นปุ๊บเขาก็
สวัสดี
เอาไปปั่น
พอมีเวลาช่วยงานที่กิวบ้างไหม
ในโรงงาน
ร้อน ร้อน แยกออก
อ่ะ อีแกะแพ้ให้มันรู้กันไป
เคี่ยวโมลา
เอ้าออก
แล้วก็เอาไอ้ที่ความหวานเนี่ยถ้าไม่ต้องการผสมน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลกรวด
หา
ก็แยกเป็นสองอย่างว่าเคี่ยวระดับไหน ก็ไปปั่นหม้อปั่นเนี่ยเซนทริฟิว
โอ้โห
ไม่ให้
หมาเยอะไป
เข้าขวด
มา3ตัวแพ้แน่นอนเอ้ย
ไอ้พวกนี้มันเร็วไง
อาจจะชนะ
น้ำตาลทรายขาวนี่ช้า
ไม่จะชนะได้นะ
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง
ไอ้สีแดงๆเนี่ย
ขอให้สนุกนะ
โอ้ไอหมาพลาดินตัวนี้นี่หว่าถ่ายรูปถ่ายรูป
ไอ้เอาพวกนี้มาละลายปุ๊บแล้วก็ใส่ซัลเฟอร์เข้าไป
โอ้ย นั่นไงใช่จริงด้วย หมาพาราสดาโบลาส
ซัลเฟอร์
เฮ้ยใครโจมตีร้อยเมื่อกี้ ไปดูก่อนนะ เฮ้ยหมาตีร้อย เฮ้ยร้อยกว่าแท็กมาเท่าไหร่ฟ้า
เคี่ยว ความดันยาวที่รัก
มีคน ในที่
เอาก่อน
แล้วก็ ก็ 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 แกะ 4 โมง 6 โมง กูว่าจะได้
นี่อย่างเท่อะไปรอบซ้ายปิด อุ้ยปืนไปปิด ซับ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 ชั่ว ซับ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 เรียบร้อย ติดเบสโอ้ยนี่ติดเบส โอ้ยโอ้ยนอนอยู่สิ
ไม่ก่อน
เรื่องออกมาตัวนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า
เอาไป
โอ้ยหมาพลาตัวนั้นโดนลุมตื้อต้องไปช่วย หมาแดงดอง เฟลเบย บอกแล้วแพ้ เราไม่เคยกลับไปโดยไม่เก็บของนะฮะ
อุ้มคุยกับใครลูก
โอเคครับก็ได้จบกับ การเล่นหมาป่าเบกเบดอม55กับด่าน 7/3 นะครับก็ไม่ได้ชนะเลยนะฮะโอเค ก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้ผมเล่นด่านไหนก็ คอมเมนต์ไม่ได้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ต้อง ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ